ไหนเอาละครับวันนี้ก็จะมา ทำคลิปนะครับ แจ้งถึงแอดมินหรือ GM เกม ดังไปเปล่าวะ เอาละครับก็จะมาทำคลิปแจ้งถึงแอดมินหรือ GM เกม SF2 นะฮะก็คือพบบั๊กนะครับ ซึ่ง นะครับที่เราพบกันจะเจอครับทีมถ้าเกิดอยู่ทีมน้ำเงินนะ
พวกเราโดนจู่โจม
อยู่ตรงนี้ครับสามารถกด Ctrl แล้วก็โดดขึ้น ไม่ทราบว่าเป็นบั๊กเกมหรือเปล่านะฮะ นะครับเขาก็สามารถขึ้นมายืนตรงนี้ได้
พวกเราดับไปหนึ่ง
เขาก็มาดักอยู่ตรงนี้ นะครับหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าจงใจทำไว้นะนี่ แค่กด Ctrl แล้วก็โดดขึ้นมามันเคาน์เตอร์เลย
พวกเราโดนจู่โจม
พวกเราดับไปหนึ่ง
เจอศัตรูเก็บไปหนึ่ง
นะครับก็สามารถมาดักตรงนี้ได้หนึ่งจุด
ยัดระเบิดแล้ว
จุดที่สองครับเขาก็จะสามารถดักตรงนี้ได้นะ
เจอศัตรูปะทะ
อย่างนี้ครับ
ศัตรูเราดับไป จับไปหนึ่งดับแล้ว
สามารถมาดักตรงนี้ได้เลย
สังหารไปหนึ่ง เราดับไปหนึ่งจับไปหนึ่ง
โอเค
พวกเราถูกโจมตี
เจอศัตรูปะทะ
ไม่ทราบว่าได้ไหม มาตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว
เก็บไปหนึ่ง
นี่ทีนู้น
วางระเบิดไปแล้ว
อย่า นับตรงนี้ครับ
ศัตรูเราดับไปหนึ่ง
เจอศัตรูปะทะ
กำจัดไปหนึ่งพวกเราถูกโจมตี
ฝั่งศัตรูเขาจะอยู่นะครับ ทางฝั่งศัตรูก็จะเป็นทางด้านนี้ครับ
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
เนี่ยครับ